สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับรายการดร.ปุ้ยคุยสนุกทุกเรื่องสุขภาพนะคะ ดิฉันดร.ปุ้ยรณิดามนขลัง พยาบาลเวชปฏิบัติทั่วไป เฉพาะทางการตรวจรักษาโรคเบื้องต้นนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันชื่อตอนที่ว่าทำสีผมบ่อยๆ เสี่ยงมะเร็งจริงหรือไม่ ผมหงอกนี้ไม่เคยปราณีใครเลยจริงๆนะคะ เพิ่งจะ 30 ยังแจ๋ว แต่ไงสีผมเริ่มไม่แจ๋วซะแล้ว คนไข้หลายคนชอบถามดร.ปุ้ยว่าทำอย่างไรให้ผมหายงอก มีทางรักษาไหม ไม่อยากย้อมผมแล้ว กลัวเป็นมะเร็ง มะเร็งที่ว่าคือมะเร็งอะไร เคยมีใครป่วยด้วยมะเร็งหลังจากย้อมผมด้วยหรือ มา เรามาหาคำตอบกันค่ะ ผมงอกเกิดจากเซลล์สร้างเม็ดสีบริเวณรากผม ไม่ผลิตเม็ดสีเหมือนอย่างเคยเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ ภาวะนี้เป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ร่างกายเราต้องเสื่อมสภาพไปตามวัยที่เพิ่มขึ้น ธรรมชาติสร้างให้เราและเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราแก่ไปตามอายุขัย จริงๆแล้วผมงอกตามวัยไม่ถือว่าเป็นภาวะร้ายแรง แต่มีหลากหลายงานวิจัยพยายามหาสาเหตุว่าคนที่มีภาวะผมงอกก่อนวัยอันควร คือเกิดผมงอกเยอะๆก่อนอายุ 30 ปี มีความสัมพันธ์กับอาการผิดปกติอะไรหรือไม่ พบว่าคนที่ผมงอกตั้งแต่อายุน้อย สัมพันธ์กับประวัติครอบครัวที่มีผมงอกเร็ว โรคอ้วน และการสูบบุหรี่เกิน 5 ซองต่อปี ส่วนภาวะอื่นๆนอกจากนี้ยังไม่พบว่ามีความสัมพันธ์อย่างแท้จริงกับการเกิดผมงอกก่อนวัยเลยนะคะ ต้องยอมรับว่าผมงอกมักจะทำลายความมั่นใจและสร้างความกังวลในการเข้าสังคมให้กับหลายๆคน รวมถึงดร.ปุ้ยเองนะคะ ทีนี้ จะหาทางออกให้กับผมงอกอย่างไรดี หลายๆคนเข้าใจธรรมชาติแต่ทำใจยอมรับไม่ได้ จะปล่อยไว้แบบดำแซมขาวเหมือนไฮไลท์ให้พอเก๋ๆก็อาจจะพอไหวนะคะ แต่บางคนอายุยังน้อยอาจต้องใช้เวลาทำใจ จึงต้องหาทางออกด้วยการย้อมสีผม ไม่ว่าจะย้อมผมเป็นครั้งๆ หรือใช้แชมพูปิดผมขาวที่สระแล้วปกปิดผมขาวได้ แต่เคยได้ยินมาว่าการย้อมสีผมบ่อยๆ ทำให้เกิดมะเร็งได้ แล้วจะทำอย่างไรกันดี ปัจจุบันยังไม่มียาหรือวิธีรักษาผมหงอกให้หายขาดได้นะคะ สิ่งที่ช่วยได้ก็คือการย้อมผมด้วยน้ำยาย้อมผม ซึ่งน้ำยาย้อมผมก็แบ่งง่ายๆตามส่วนประกอบของสารที่ผสมในน้ำยาได้เป็น3ประเภทนะคะ ได้แก่น้ำยาย้อมผมชั่วคราว น้ำยาย้อมผมกึ่งถาวร เช่นแชมพู สระปิดผมขาวที่ล้างออกได้หลังการสระที่ 4-12 ครั้งนะคะ และน้ำยาย้อมผมถาวร เป็นน้ำยาย้อมผมส่วนใหญ่ที่เราใช้ให้มีสีติดถาวร ถ้าเราย้อมสีผมถี่มากเท่าไหร่ ก็มีโอกาสเกิดผื่นคันแพ้สัมผัส หรือผื่นแพ้อักเสบจากการระคายเคืองได้ มาถึงเรื่องที่กังวลกันนะคะว่าการย้อมสีผมบ่อยๆ จะทำให้เกิดมะเร็งได้หรือไม่ และมีบทความจากแพทย์หญิงสกุณี นิรันดร์วิชยะ ท่านเป็นแพทย์ผิวหนังนะคะ ท่านได้ศึกษางานวิจัยจากต่างประเทศนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ของน้ำยาย้อมผมชนิดถาวร กับการก่อมะเร็งบางชนิด ยังมีความขัดแย้งกันในแต่ละการศึกษา จึงทำให้ไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่าน้ำยาย้อมผมเป็นสาเหตุของการก่อมะเร็งจริงหรือไม่ โดยงานวิจัยในอดีตที่น่าสนใจรายงานว่าการย้อมผมถาวรเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองบางชนิด และมะเร็งเม็ดเลือดขาวลูคีเมียบางชนิด แต่ไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรง ความเสี่ยงนี้มักจะพบเฉพาะในรายที่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งชนิดนี้อยู่ก่อนแล้ว การย้อมผมชนิดถาวรและย้อมสีดำเข้ม เพิ่มโอกาสเสี่ยงมากกว่าการย้อมผมสีอ่อนๆจำนวนครั้ง และความถี่ในการย้อมผม และระยะเวลาที่ย้อมผมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่ก่อนปีคศ 1980 แต่ไม่ได้มีการเก็บข้อมูลตัวเลขที่แน่ชัดว่าการย้อมผมจำนวนกี่ครั้ง หรือว่านานกี่ปีนะคะ ส่วนมะเร็งชนิดอื่นๆ ที่เคยมีรายงาน เช่น ช่างทำผมที่สัมผัสน้ำยาย้อมผมถาวรเป็นประจำ มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะเพิ่มขึ้น การย้อมสีผมไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านม อย่างไรก็ตาม การศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังมีจำกัด และบางงานวิจัยยังมีความขัดแย้งกัน ที่ดร.ปุ้ยยกตัวอย่างไว้ข้างต้นก็คือ เคยมีรายงานว่าเกิดได้แต่ไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้เป็นโรค ทั้งยังไม่มีจำนวนครั้งและจำนวนปีในการย้อมผมชัดเจนที่ทำให้เกิดโรค ดังนั้น หากในอนาคตมีงานวิจัยเพิ่มเติม อาจจะได้ข้อสรุปมากขึ้น และชัดเจนขึ้นสำหรับประเด็นนี้นะคะ และจริงๆแล้วพฤติกรรมเสี่ยงในชีวิตประจำวันของเราหลายๆอย่าง น่ากลัวว่าจะเป็นตัวการก่อให้เกิดมะเร็งมากกว่าการย้อมสีผมเสียอีกนะคะ เช่น มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งชนิดนั้นๆอยู่แล้ว หรือว่าพฤติกรรมเดิมของคนคนนั้นเสี่ยงในการก่อมะเร็ง เช่น การสูบบุหรี่กับมะเร็งปอด การกินอาหารที่มีการเผาไหม้ของโปรตีน เสี่ยงมะเร็งทางเดินอาหาร สิ่งเหล่านี้มีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญ แถมยังน่ากลัวและควรหลีกเลี่ยงมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่อยากให้กลัวจนเกินพอดี แต่ก็ไม่ใช่ไม่กังวลเลย ดร.ปุ้ยเชื่อว่าเพียงเราสร้างสมดุลชีวิตให้ดี ทำอะไรแค่พอเหมาะพอควร ไม่สุดโต่งจนเกินไป ยอมรับความเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติบ้าง ออกกำลังกายให้เหมาะสม กินอาหารที่มีประโยชน์ เราก็จะมีสุขภาพกายและใจที่ดี แถมมีผลพลอยได้ในการลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งได้อีกด้วยนะคะ สรุปแล้วนะคะ จากการศึกษาวิจัยในอดีตจนถึงปัจจุบันยังไม่พบว่าการย้อมสีผมมีความสัมพันธ์กับมะเร็งเต้านม และมะเร็งกระเพาะปัสสาวะอย่างชัดเจน ส่วนความสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งระบบเลือดบางชนิดนั้นยังน่าสงสัยอยู่ แต่หลักฐานทางการแพทย์ยังอ่อนมากนะคะ และสิ่งสำคัญที่ต้องตระหนัก ก็คือ ข้อมูลทางการแพทย์เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาทุกยุคทุกสมัย ถึงแม้วันนี้ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันว่าการย้อมสีผมบ่อยๆจะทำให้เป็นมะเร็งอย่างชัดเจนก็ตาม แต่ความจริงก็คือไม่ว่าอะไรที่เกินความพอดีไปมักจะไม่เป็นผลดี ดร.ปุ้ยจึงอยากแนะนำว่าการย้อมผมแต่พอดีและเท่าที่จำเป็นน่าจะเหมาะสมที่สุดนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ดร.ปุ้ยก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะลดความกังวลเรื่องการย้อมผมไปได้บ้างนะคะ พบกับดร.ปุ้ยรณิดา podcast ได้ในรายการ ดร.ปุ้ยคุยสนุกทุกเรื่องสุขภาพกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ